อือหือเฮียโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเคเคเค อืม คือมีสามวิธีเนาะสามสองหนึ่งปึ้ง เอ้ยอีนี่มาได้ไงวะ อืมฮ่าฮ่า เอ้ยเอ้ย ขอบคุณ อ่าดาบทองเฮ้ยใครยิงวะ อ้าวเพื่อนกู ไอสัตว์ อ่าฮะ อืมเผาแม่งให้หมดเลยเฮ้ยนี่ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สลุด ว้าแม่งไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ยเออเฮ้ยลบลบอืมอ๋อตุ้ม ตุ้ม เออไม่มีเพื่อนเว้ยเฮ้ยเออเจอวันดีเลยวันนี้แม่งพายนะเอาเอาเอ้ยนี่นี่ใครแม่ง นี่หลบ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  เฮ้ยไอสัตว์โอ้ยติดติดติดเอ้ยเอ้ยติดด้วยนี่ อุ้ยใครยิงวะ อ่าฮะโดนยิงจนได้เฮ้ยเข้าเอ้ย โอ้โอ้ยโอ้ย นี่นี่เข้า เฮ้อโอ้ย อ่ามันมาได้ไงวะ อ่าใครอยู่นี่ โอ้ ชิบหาย อ่ากองทัพของข้า ไปค่ะไปฆ่ามันเลย ไหนวะไม่มีใครอยู่เลย ชิบหาย ไม่มีใครเลย โอ้โหไปเข้าแถวเรียงแถวไป ครับเจ้าหน่อย โอ้โห อ่าฮะ ไปอีกสองคนไป อ๋อฮะนี่คอขาดเสด็จเลยนะจ๊ะ อืมเท่ระเบิดเถิดเทิงจบไปหมดเลยเอออ้วเออเออ เฮ้ยพี่พี่ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมามาได้ไงวะอ่าฮะเฮ้ยใครยิงวะ อ่ามันจิ๊บเจ้ย เออ ฮ่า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  เออแล้วเราจะไปแกล้งมันแบบไหนที่ความคิดของฉันนะโอ้มันอยู่นู่นไง อืมเจอแล้วไปเลยไปเลย อืมเฮ้ยมันมาได้ไงวะเฮ้ยฮ่าฮ่าไม่โดนอุ้ยหลบหลบเฮ้ยปีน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 น่ายิงยิงไม่เคยโดนสักนัดเลยโถ่เอ้ยเฮ้ยหาว่าฮ่ายิงไม่โดนหรอฮะอย่า เสด็จทั้งคู่ เออ กูเจ็บกับมืออีก โอ้ยเกือบจะไปดีแล้ว โอ้ยเกือบจะไปดีแล้ว อะไรมันมาวะ เงียบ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 แน่แน่แน่เงียบเงียบแน่แน่แน่